รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development The Forestias The Land of Everlasting Happiness.
สวัสดีครับผู้ชมต้อนรับเข้าสู่พารู้พารวยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพบกับผมอีกบรรพตหาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานเช่นเคยครับเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับสาระความรู้ดีๆและค้นหาโอกาสในการทำธุรกิจกันนะครับสำหรับในช่วงถัดไปนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอดีตผู้ประกาศข่าวสาวสวยครับที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วก็เดี๋ยวจะมีเทรนด์ของการทำธุรกิจผักอบแห้งด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมไปต่อยอดโอกาสในการทำธุรกิจได้ด้วยครับแต่ว่าช่วงแรกนี้พาคุณผู้ชมไปดูซุกี้ในตำนานกันก่อนนะครับหลายท่านรู้จักเป็นอย่างดีโคคาซุกี้ครับเขามีหลายสาขานะครับแต่ว่าพอเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า สาขาที่สยามสแควร์ซึ่งก็เปิดมากว่า ห้าสิบสี่ ปี มีโอกาสนะครับที่หลายท่านเองมีโอกาสไปทานแล้วก็บอกชื่นชอบอย่างมากแต่ตอนนี้ไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับต้องปิดตำนานไปก่อนแต่ว่าเฉพาะที่สาขานี้นะครับสาขาอื่นยังเปิดอยู่นะฮะสำหรับไอเดียของเขาคืออะไรทำไมคนไทยถึงชื่นชอบแบรนด์นี้อย่างมากไปฟังพร้อมๆกันครับ
การดูแลแล้วก็การให้บริการแบบครอบครัวเนี่ยมันทำให้มันทำให้อยากกลับมาอีก มาแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็
นี่เป็นเสียงตอบรับจากลูกค้าประจำร้านโคคาสุกี้สาขาสยามสแควร์ที่มักจะเดินทางมาทานอาหารกับครอบครัวอยู่บ่อยครั้ง
ใจ แล้วก็มีความ จะเป็นเกียรติสัญลักษณ์เลยแหละทุกคน
เธอเล่าครับว่ารู้สึกผูกพันกับร้านโคคาสาขาสยามสแควร์เพราะเป็นลูกค้ามานานกว่า สิบ ปี พนักงานให้บริการที่รู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัว การที่ได้มาทานอาหารที่ร้านนี้จึงทำให้รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยทุกครั้งที่มาทาน ถึงแม้ว่าปัจจุบันร้านสุกี้จะเปิดแข่งกันมากมาย แต่เธอก็ยังเลือกที่จะมาทานที่ร้านแห่งนี้ เพราะทางร้านยังคงความเป็นมาตรฐานความอร่อย ความสดใหม่ของวัตถุดิบอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้รู้สึกอยากกลับมาทานอีกครั้ง ถึงแม้ว่าร้านโคคาสาขาสยามสแควร์จะเปิดให้บริการเป็นวันสุดท้าย แต่เธอก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่ร้านแห่งนี้ จึงมาอุดหนุนเป็นวันสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกัน
เป็นรวมโต๊ะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินซุกี้ร้อนๆอ่ะเหมือนเหมือนน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยไหมที่เริ่มทำอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยมันก็คือเป็นความแปลกใหม่นะในยุคนั้นน่ะนะคะรู้สึกใจหายมากเลยที่นี่คือที่นี่คือทุกอย่างหมายถึงว่าคือ คือแลนด์มาร์คหมายความว่าถ้าเรามานัดเจอกันที่โคคาสยามเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ Legend มันหายไปเนาะ <laughs> แต่ว่าก็เชื่อว่า ยังยังจะอยู่ในความทรงจำของทุกคน
สำหรับโคคาสุกี้ถือเป็นภัตตาคารแห่งแรกๆที่นำการปรุงอาหารแบบสุกี้เข้ามาเผยแพร่และสร้างชื่อเสียงในประเทศไทย ซึ่งจุดเด่นของร้านโคคาสุกี้นอกจากรสชาติอาหารจะมีความอร่อยที่ถูกปากใครหลายๆคนแล้ว สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือการให้บริการลูกค้าที่เปรียบเสมือนกับคนในครอบครัวที่ทำให้ลูกค้าหลายคนติดใจในการให้บริการและกลับมาทานอาหารที่ร้านแห่งนี้อยู่เป็นประจำ
ลูกค้าเนี่ยเรามีความผูกพันสูง พนักงานเขาคลุกคลีกับร้านเราเนี่ยทุกวันเหมือนบ้านหลังที่สองก็เหมือนครอบครัวพอลูกค้าประจำมาก็เสมือนสมาชิกคนหนึ่งนะคะ จะไม่แปลกใจเลยเวลาที่เดินเข้ามาในโคคาเนี่ยพนักงานเราจะคุยกับลูกค้าเราเสมือน พี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ เอ้ยวันนี้ยังไม่ได้ทานผักเลยนะลูกอย่างเงี้ยมักจะเป็นประโยคที่นักเคยได้ยินอยู่บ่อยครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะคิดถึงมากๆเลยสำหรับสาขานี้
ร้านที่เปิดมายาวนานกว่า ห้าสิบสี่ ปี ที่นับเป็นความทรงจำดีๆของใครหลายๆคน ก็ต้องกลายเป็นเพียงตำนาน เมื่อเจอกับผลกระทบของโควิดระลอกสาม ทำให้คุณณัฐธารีพันเพ็ญโสพล ทายาทรุ่นสามแห่งโคคากรุ๊ป ต้องตัดสินใจที่จะปิดตัวลงอย่างเป็นทางการ
อันนี้ระลอกสามครั้งนี้ก็ค่อนข้างหนักนะคะ นัทไม่อยากให้มีวันนี้แน่นอนนะคะคุณปู่คุณย่า สร้าง โคคาสยามมานะคะและทำให้มันเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงคุณพ่อต่อยอดร้านนี้มานะคะ จนถึงวันนี้เนี่ยตกมา รุ่นของนัทเองเนี่ยแล้วเราต้องเป็นคน ประกาศออกไปว่าเราจะปิดตัวสาขานี้ซึ่งมันเป็นตำนาน iconic ที่หนึ่งเลยที่สยาม ทำให้เรา ก็เศร้า <laughs> เศร้านะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เราจำเป็นต้องทำจริงๆนะคะเหมือนกับเครื่องบินถ้าน้ำมันใกล้หมดแล้วเราก็ต้องลงจอดก่อน แล้วตั้งหลักตั้งตัวแล้วก็สู้มันต่อไปกับโปรเจกต์ข้างหน้า
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกของผู้ประกอบการร้านอาหารที่ต้องมาเจอกับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็คงต้องปรับตัวให้อยู่รอดจนวินาทีสุดท้าย
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าโคคาซุกี้นั้นไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของคุณลูกค้าคนไทยทั้งประเทศนะครับแต่ว่าสาขานี้ไปต่อไม่ไหวแต่อีกหกสาขาที่เหลือยังคงเปิดให้บริการตามปกติอยู่แต่เอาละก็ต้องมีการปรับตัวกันไปในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้เช่นเดียวกับคุณผู้ชมด้วยนะครับก็ต้องมีการปรับตัวสู้ๆนะครับเอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับอดีตผู้ประกาศข่าวสาวสวยนะครับที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจแล้วก็เปิดร้านที่มีชื่อว่า Nailfie Studio ตอนนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Wisdom ที แอนด์ บี Media Global Vibrate Happiness Mulberry Grove คอนโดที่ออกแบบเพื่อทุกเจเนอเรชัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของพารู้พารวยครับผู้ชมครับคุณผู้หญิงนั้นต้องอยู่คู่กับความสวยและนั่นคือโอกาสในการทำธุรกิจนะครับหนึ่งในธุรกิจที่ตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากคือธุรกิจเพ้นเล็บนะครับหรือว่าการทาเล็บเป็นสีสีสีสันสวยงามนะครับก็เป็นการเสริมบุคลิกไปในตัวด้วยนะครับนั่นคือโอกาสที่ผู้ประกาศข่าวสาวสวยนะครับคุณปูมินดานั้นก็มองเห็นก็ทำธุรกิจนี้มาสักพักหนึ่งตอนนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากเดี๋ยวในช่วงแรกให้คุณผู้ชมนั้นไปดูบรรยากาศร้านของเธอกันก่อนนะครับและเดี๋ยวช่วงต่อไปค่อยมาพูดคุยถึงไอเดียในการทำธุรกิจติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
นี่คือบรรยากาศร้าน Nailfie Studio ของเรานะคะ ซึ่งเป็นร้านขายส่งอุปกรณ์เล็บที่เชื่อว่าน่าจะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดร้านหนึ่งของประเทศไทยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญคือคุณสามารถที่จะเข้าถึงได้ เพราะว่าร้านของเราเนี่ยนะคะ มีบริการแบบครบวงจรสินค้าที่หลากหลาย ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเปิดร้านเล็บ แล้วก็ยังไม่มีความรู้เนี่ยเข้ามาหาเรานะคะ นี่แหละค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่าเรามีทุกอย่างให้คุณเลือกเลยค่ะ เราต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะว่าเราเราอยากได้อยากคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอศึกษาข้อมูลเสร็จปุ๊บเราก็บินไปคุย เราไปเอาจากประเทศไหนอ่ะเราต้องบินไปดูก่อน ไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่ดีๆก็สั่งมา ตอนนี้จะเป็นเกาหลีจีน แล้วก็แถบยุโรปเนี่ยก็ดีตรงที่ว่าพอมันมีงานแฟร์ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรวมรวมตัวกันเลย ทีนี้เราเราก็ไปรวมที่งานนั้นได้ เวลาที่เราตกลงว่าเราจะเอายี่ห้อไหนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งเด็กไปเรียนที่ต่างประเทศ เราชอบแบบให้ลายมันละเอียดแค่ไหนอ่ะ
ใช่ค่ะชอบแบบเล็กๆแบบวาดเส้นเล็กๆอันนี้ pusher ค่ะ
อันนี้พวกนี้มียังคะ อันนี้เป็นเป็น
pusher ใช่ไหม
ใช่ มีแล้วเนาะ
มีแล้ว
โอเค โซนนี้ก็จะเป็นโซนโชว์รูมนะคะ ให้ลูกค้าเห็นเป็นไอเดียค่ะว่าถ้าเกิดว่าจะเปิดร้านขึ้นมาเนี่ยควรจะต้องมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้าง เราก็จะแนะนำได้ว่าอ่ะตัวไหนซื้อที่ไหนยังไงนะคะ ตรงไหนที่เรามี supply หรือว่าตัวไหนถ้าเราไม่ได้ขายเองเนี่ยเราก็จะแนะนำได้นะคะว่ามีแหล่งที่ลูกค้าสามารถไปซื้อได้ด้วย แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเล็บทั้งหมดเนี่ยสามารถซื้อได้จากเราแบบทีเดียวจบเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านไหนต้องการที่จะเปิดร้านเล็บนะคะ แล้วก็ยังว่างเปล่าอยู่ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษากับเราได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินเข้ามาที่หน้าร้านก็ดี หรือจริงๆคุยกับเราทางเพจออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะให้คำปรึกษาเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเริ่มจากศูนย์ คุณจะต้องมี step ต่อไปยังไง อย่างเช่นคุณมีงบประมาณอยู่เท่าไหร่ คุณต้องการร้านขนาดไหน ต้องการใช้สินค้าประเภทไหน ที่จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าของคุณให้ได้มากที่สุด เราสามารถให้คำปรึกษาเรื่องนี้กับคุณได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบางทีเนี่ยอาจจะช่วยแนะนำลูกค้าให้ได้ด้วย ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการการ training เนี่ยรอติดตามข่าวสารได้จากหน้าเพจแล้วก็ร้านของเราเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราจะมีการจัด training เป็นระยะระยะด้วย ยังไงแวะเข้ามาที่ Nailfie Studio นะคะ
โอ้บรรยากาศร้านสวยงาม โอ อาร์ มากเลยนะครับเอาละฮะสำหรับในช่วงนี้ไปคุยกับพี่ปูมินดานะครับถึงไอเดียในการทำธุรกิจนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า Nailfie Studio เนี่ยไม่ได้เปิดร้านทำเล็บนะฮะแต่ว่าเปิดร้านเพื่อที่จะขายอุปกรณ์แบบครบวงจรให้กับร้านทำเล็บอีกทีหนึ่งไอเดียของเธอนั้นคืออะไรติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
เริ่มต้นเลยเนี่ยคือเริ่มต้นจากที่ปูเป็นคนที่ชอบทำเล็บก่อน ชอบทำเล็บ หมายความว่าชอบมีเล็บสวยๆ แต่ไม่ชอบนั่งทำเล็บ เพราะว่าเป็นคนถ้าอยู่นิ่งๆแล้วจะเครียดเลยแบบนี้ค่ะ ก็เลยไปเรียนเพื่อที่จะมาทำตัวเอง แต่ปรากฏว่าพอไปเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันสามารถสร้างเป็นธุรกิจได้ เพราะว่า เราจบคอร์สหลักสูตรเราทำได้ทุกอย่าง แล้วเราก็เห็นว่าอุตสาหกรรมเล็บเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่จริงๆแล้วมันโตนะคะ ย้อนไปเนี่ยเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ คือร้านทำเล็บมันเยอะมากจริง คือไม่ว่าจะเป็นตามทุกซอกซอยมีหมดนะคะ ทั้งร้านเล็กร้านใหญ่ เราก็เลยมองว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราถึงไม่ทำ ก็เลยเปิดเป็นร้านเล็กๆ อยู่ใกล้ๆที่ทำงานที่เราสามารถไปดูเองได้ ทำเองได้ จ้างช่างได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่พอทำไปสักพักนึงเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าคู่แข่งมันเยอะ พอคู่แข่งทุกคนอยากจะทำเล็บหมด รู้สึกว่าสามารถเปิดร้านได้เองได้ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าทำไมเราต้องเป็นหนึ่งในตัวเลือกของลูกค้าที่เป็นคู่แข่งในแบบโอ้โห มหาศาลมากๆ เราไม่อยากที่จะเป็นแค่ตัวเลือก แต่เราอยากจะให้คู่แข่งมหาศาลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยให้กลายมาเป็นพันธมิตรกับเรา หรือว่ามาเป็นลูกค้าของเรามากกว่า บุ๊กก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจอะไรที่มันจะตอบโจทย์กับการแข่งขันตรงนี้แล้วเราจะได้ประโยชน์ ก็เลยมองเลยค่ะเรื่องของ อุปกรณ์ส่งเล็บให้กับเป็นเหมือนซัพพลายเออร์ให้กับร้านทำเล็บทั่วประเทศเลยอย่างเงี้ยนะคะ ทำอุตสาหกรรมเล็บมาพักหนึ่งแล้วนะคะอยู่ในธุรกิจเล็บเนี่ยมาพักหนึ่งแล้วเนี่ยทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อบกพร่องจุดด้อยบางอย่างที่ยังเกิดขึ้นอยู่กับร้านขายส่งเล็บที่มีอยู่เมื่อสี่ปีที่แล้วในประเทศไทยนะคะเราก็เลยเอาช่องโหว่ตรงนั้นเนี่ยมาปรับปรุงให้ร้านของเราที่ว่าเราจะต้องเอ่อทำยังไงให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงเราได้ง่ายราคาต้องเป็นธรรมแล้วก็ที่สำคัญเราต้องมีบริการไม่ใช่ว่าขายเสร็จแล้วก็จบๆไปอะไรแบบนี้ค่ะต้องให้คำปรึกษาต้อง ครบวงจรอะไรแบบนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราเริ่มทำธุรกิจอุปกรณ์ส่งเล็บครบวงจร เราจะเน้นบริการไม่เน้นว่าคือขายของแล้วก็จบคือหมายความว่าถ้าคนที่อาจจะยังไม่มีความรู้อะไรเลยอยากจะเปิดร้านเล็บ สามารถเดินเข้ามาหาเราแล้วก็เราให้คำปรึกษาแบบครบวงจรนะคะจะต้องทำยังไงบ้างเริ่มตรงไหนความรู้อะไรที่คุณควรจะต้องมีพื้นฐานในการทำร้านเล็บแล้วก็ของทุกอย่างสามารถหาซื้อที่เราได้ในที่เดียวอะไรแบบนี้นะคะเราจะเน้นให้ความรู้มากกว่านี่คือ จุดยืนที่เราต้องการที่จะสร้างขึ้นมาเลยอะค่ะว่าเราต้องเป็นที่พึ่งให้เขาได้ในทุกๆเรื่องเรื่องน้อยที่สุดหมายความว่าพยายามไม่เรื่องเยอะที่สุดกับลูกค้าแล้วเขาจะมาติดใจเราเองอะ เราเนี่ยโตมาตลอดอยู่แล้วนะคะแต่พอโควิดปุ๊บเนี่ยมันก็ ชะงักเหมือนกันเพราะร้านต้องปิดใช่ไหมคะอยู่ในห้างแบบนี้ก็คือต้องปิดชัดเจนตอนนั้นแต่ก็โชคดีที่เขาก็ยังมีมาตรการช่วยเหลือจากทางห้างนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ร้านเราอย่างเดียวแต่ว่าร้านทำเล็บซึ่งเป็นร้านบริการเนี่ยก็ต้องปิดเหมือนกันลูกค้าของเราที่เคยซื้อเยอะๆทุกคนก็ต้อง save หมดมันก็ทำให้ยอด drop ลงมานะคะออนไลน์ขายได้แต่ภาพรวมพอกำลังซื้อเขาลดมันก็ลดอยู่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่เราปรับตัวเราพยายามที่จะปรับให้อยู่ได้นะคะก็คือเราเน้นขายไปที่ลูกค้า end user มากขึ้นคือหมายความว่า ถ้าลูกค้าไม่สามารถไปทำที่ร้านทำเล็บได้เขาก็ซื้อของมาทำที่บ้านได้สิเอาเราอาจจะจัดเป็นเซตเป็นโปรโมชั่นที่เขาทำได้จริงๆที่ไม่ใช่ว่าแบบมันยากเกินไปที่เขาไม่สามารถที่จะกลับไปทำที่บ้านได้อะไรแบบนี้นะคะเราทำเซตแบบนี้เราทำโปรให้ถูกเราทำอะไรที่มัน ให้เขาสนใจอะ ตรงนี้ยอดของเราเนี่ยมันก็เลยไปกระเตื้องตรงนั้นมากขึ้นแต่ถามว่ามันจะดีเหมือนตอนแรกไหมมันมันไม่ใช่นะคะแต่ว่าก็อยู่ได้ก็คือค่อยๆประคองไปเรื่อยๆแต่พูดถึงช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะพอมันเริ่มคลายตัวก็เชื่อว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมเราต้องประคองนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราไม่ปรับกลยุทธ์เลยก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อย ก็ก็ต้องเหนื่อยเพราะว่าเราโดนผลกระทบโดยตรงค่ะ แน่นอนในอนาคตเนี่ยเราเราต้องการทำตรงนี้ให้มันมั่นคงเราขยายฐานลูกค้าของเราไปเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องการจะสร้างก็คือการเป็น สถาบันสถาบันที่ดูแลเรื่องของเล็บอย่างชัดเจนมากขึ้นใครที่อยากจะเรียนจริงจังก็สามารถมาเรียนได้หรือบางคนไม่ได้อยากจะเรียน full course อาจจะเรียนแค่ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมาลองดูก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบเราก็จะมีแบบนั้นได้ซึ่งตอนนี้ค่ะอยู่ในช่วงที่เรากำลังกำลังดำเนินการกันอยู่พอดีช่วงนี้ติดโควิดด้วยมันก็เลยยังค่อนข้างที่จะฉุกละหุกกันกันนิดนึงนะคะก็ธุรกิจมันก็เริ่มซบเซาลงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเล็บเนี่ยเป็นธุรกิจที่ยังไงเนี่ยมันก็โตไปได้เรื่อยๆเพราะว่าดูจากต่างประเทศเนี่ยธุรกิจเขาก็โตผู้หญิงยังไงก็ยังรักสวยรักงามนะคะแล้วเขาก็จะมีเทคนิคใหม่ๆเนี่ยมาตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราหยุดที่จะเรียนรู้ไม่ได้คือปูก็จะต้องส่งช่างปูเปลี่ยนเนี่ยไปต่างประเทศก่อนที่จะมีโควิดนะคะเราจะส่งช่างไปเรียนเทคนิคใหม่ๆที่ต่างประเทศแล้วก็ให้มาอยู่ประจำที่ร้านพอลูกค้ามาเราจะได้แนะนำได้เลยว่าอันนี้ตัวใหม่นะอยากลองไหมอะไรแบบนี้นะคะก็อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการที่จะทำต่อไปข้อดีของเราเนี่ยคือด้วยความที่เราเราพร้อมจะเรียนรู้อะค่ะต่อให้การแข่งขันสูงแค่ไหนก็ตามนะคะใครพร้อมที่จะเรียนรู้ได้มากกว่าคนนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่ยอดได้มากกว่า
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าพี่ปูมินดานั้นมี passion นะครับมีความรักต่อธุรกิจนี้อย่างมากเลยนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นจากความรักเหล่านี้ก็เลยทำให้เธอนั้นมองเห็นความต้องการของคุณลูกค้าพอเข้าใจความต้องการของคุณลูกค้าก็นำเสนอบริการที่ดีที่ตอบสนองความต้องการของเขาได้ในขณะเดียวกันนะครับก็เชื่อมความสัมพันธ์ให้คุณลูกค้านั้นรู้สึกเหมือนกับเราเป็นเพื่อนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนผสมที่สำคัญที่ทำให้ธุรกิจของเธอนั้นประสบความสำเร็จด้วยนั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเราได้นะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามธุรกิจผักอบแห้งตอนนี้มาแรงมากๆครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมตอบสนองกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ตอนนี้หันมาใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย Life is always on เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพารู้พารวยครับช่วงนี้ไปพบกับไอเดียในการทำธุรกิจที่ตอบสนองกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็กำลังมาแรงมากๆคือกระแสรักสุขภาพนั่นเองครับธุรกิจนี้คือธุรกิจผักอบแห้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมที่บอกว่าน่าสนใจก็คือว่าไอเดียของเขาคือไปรับซื้อผักจากเกษตรกรหลังจากนั้นก็มีการแปรรูปแล้วก็ปรุงแต่งรสชาติให้อร่อยถูกปากทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเชื่อไหมครับคุณผู้ชมรายได้ต่อเดือนทำได้สูงถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับไอเดียในการทำธุรกิจนี้เป็นอย่างไรไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ผักอบแห้งหลากชนิดนับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี จากกระแสรักสุขภาพของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะกระเจี๊ยบเขียวที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ซึ่งผักทุกชนิดที่นำมาอบแห้งก็ไม่ใช่ของใครที่ไหน เป็นพืชผักที่รับมาจากเกษตรกรในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นกระเจี๊ยบเขียว กล้วย บรอกโคลี แครอท ข้าวโพด ฟักทอง รวมไปถึงเห็ดอีกหลากหลายชนิดทำให้เกษตรกรในพื้นที่มีรายได้จากการส่งพืชผลทางการเกษตรขายให้กับโรงงานแห่งนี้
คือเริ่มแรกนะคะคือผักเนี่ยในจังหวัดของเราเองเนี่ยมันล้นตลาดแล้วมันทำให้ราคาถูกลงและเราเลยต้องการที่คิดค้นที่ว่าจะช่วยเหลือตลาดในจังหวัดเรายังไงดีในผักเกษตรกรของจังหวัดยังไงดีก็คือการเพิ่มมูลค่า ก็คือตัวแรกที่เราหยิบเลยก็คือกระเจี๊ยบเขียวเพราะมันล้นตลาดมากแล้วทำให้เกษตรกรเนี่ย ขายผักไม่ได้ราคาถูกเน่าเสีย เราเลยนำมาจับเพิ่มมูลค่าเพื่อให้เขาเนี่ยมีรายได้เราไม่ได้ซื้อในราคาที่ถูกกว่านะคะเราซื้อในราคาขายปลีกของเขาเลยและเขามีรายได้เพิ่ม
กว่าจะมาเป็นผักอบแห้งให้เราได้ทานกันทุกวันนี้ ที่นี่เคยผลิตและจำหน่ายใบชาสมุนไพรมาก่อน แต่เห็นว่าในตลาดมีผลิตภัณฑ์ใบชาขายอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้การแข่งขันสูง จึงจุดประกายให้ต้องเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวใหม่ โดยมองมาที่กระเจี๊ยบเขียว เนื่องจากจังหวัดนครปฐมมีการเพาะปลูกเป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละปีจะมีผลผลิตเหลือล้นตลาดจึงนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มและขยายหาตลาดใหม่ในประเทศ
การหาตลาดของเราเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เราก็ต้องปรับตัวเราจะคือการตลาดของเราจะเน้นในการออนไลน์ค่ะคือแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือการออกบูธเพราะว่าการออกบูธเนี่ยเป็นช่องทางในการที่เราไม่ต้องเสีย เสีย ค่าใช้จ่ายอะไรมากไม่ต้องลงทุนมากและเราอ่ะได้คุยกับ ลูกค้าเองโดยตรงในการ present ลูกค้าเองโดยตรงแล้วลูกค้าจะได้ชิมด้วยคือลูกค้าจะได้เห็นหน้าการขายเรา อืม เราเกิดการ matching ค่ะมันจะเกิดการ matching จากลูกค้าที่กินเฉยๆเนี่ยกลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยมาซื้อไปขายแทนก็มีเยอะนะคะจากลูกค้าที่ไม่เคยทานเลยแวะมามาหน้าร้านก็เอ๊ะแวะชิมหน่อยก็ซื้อเลยเหมือนกันก็จะมีลูกค้าใหม่ๆจากหน้าหน้าร้านหน้าบูธกันจากการออกบูธเยอะมากเหมือนกันค่ะ
สำหรับการผลิตในช่วงแรกของผักอบไพทิพย์ก็จะแปรรูปโดยไม่มีการปรุงรสใดๆทั้งสิ้น มุ่งเน้นเฉพาะตลาดผู้บริโภคที่มีปัญหาระบบขับถ่าย จนสินค้าเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น จึงต้องขยายลูกค้าสู่คนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นตลาดที่กว้างกว่าเดิม จึงได้ติดต่อขอรับความช่วยเหลือจากสถาบันการศึกษา อย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในการพัฒนาปรับปรุงรสชาติให้หลากหลายยิ่งขึ้น ทำให้ปัจจุบันมีด้วยกัน ห้า รสชาติ ได้แก่รสสาหร่าย รสลาบ รสต้มยำ รสวาซาบิ และรสดั้งเดิม ส่วนการหาตลาดของที่นี่ก็จะเน้นขายออนไลน์ และออกบูธตามงานต่างๆ เพื่อพบปะกับลูกค้าโดยตรง ทำให้ปัจจุบันผักอบไพทิพย์เป็นที่รู้จักของคนในประเทศและต่างประเทศ สร้างรายได้เดือนละกว่า ห้าแสน บาทครับ
หัวใจทำการในการทำธุรกิจของเรานะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเหมือนเหมือนว่าตัวเองเป็นลูกค้า ถ้าเราอยากชอบในการที่ได้ทานของดีๆอะค่ะ เราก็อยากจะให้ลูกค้าของเราได้ทานของดีๆ เหมือนกับที่เราชอบทานเหมือนกันค่ะ
การตลาดของที่นี่นอกจากจะขายผ่านช่องทางออนไลน์แล้ว ยังรับผลิตเป็น โอ อี เอ็ม ตามออเดอร์ของลูกค้า โดยลูกค้าสามารถนำสินค้าที่ได้ไปตีแบรนด์เป็นของตัวเอง อีกทั้งที่นี่ยังเปิดโอกาสให้วัยรุ่นในพื้นที่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าโดยไม่ต้องลงทุนอีกด้วย
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่กำลังมาแรงมากๆน่าจับตามองมากๆนะครับก็น่าจะเป็นไอเดียในการทำธุรกิจที่ดีนะครับเพราะว่าตอบโจทย์นะครับทั้งในมุมของคนที่อยากจะหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะครับในขณะเดียวกันก็ตอบโจทย์ให้กับคนที่ปกติอาจจะไม่ชอบทานผักสดนะครับแต่ว่าอยากจะทานผักด้วยรสชาติที่อาจจะแปลกใหม่นะครับแล้วก็ถูกใจใครหลายๆคนถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราควรจะต้องศึกษาเพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสในการหารายได้เสริมในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับพารู้พารวยประจำสัปดาห์นี้เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเสาร์เวลาเดิมนะครับบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งกับผมอีกบรรพต หาพสุขพร้อมกับทีมงานในระหว่างนี้คุณผู้ชมก็แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ผ่านช่องทางของ Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ